ได้มาแล้วนะคะ ตั๋วที่จะขึ้นลอนดอนอายนะคะ เดี๋ยวพี่ดาไปรอคิวเลยนะคะ เท่าไหร่คะเนี่ย 45 ปอนด์นะคะ 45 ปอนด์ก็ถ้าตีเป็นเงินไทยเรานะคะ ก็ประมาณ 2,000 บาทนั่นเองนะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพี่ดาไทยแลนด์ตะลุย UK มาอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ดามาที่ลอนดอนนะคะ มาเที่ยวนะคะ วันนี้ก็มาเที่ยวกับเพื่อนหลายๆคนนะคะ ก็เลยว่าวันนี้พี่ดานะคะ จะพาไปเที่ยวบนดูชมวิวบนลอนดอนอายนะคะ ที่สูงๆนะคะ บ้านเราก็เรียกว่าชิงช้าสวรรค์นั่นแหละค่ะพี่น้องชิงช้าสวรรค์นั่นแหละค่ะ วันนี้พี่ดาก็เรียนเปิดคลิปว่าเดี๋ยวจะพาชมวิว ขึ้นไปดูวิวสูงๆของเมืองลอนดอนทั่วเห็นหมดเลยนะคะ เดี๋ยวนี้พี่ดาก็เลยว่าจะพาไปทัวร์พาไปตะลุย พาไปชมวิวสวยๆของเมืองลอนดอนนะคะ ของ ที่เขาว่าอุ้ยใครมาก็ต้องอยากมาเจออยากมาเช็คอิน อยากมาถ่ายรูปด้วยนะคะ วันนี้พี่ดาอยู่อังกฤษนะคะ แต่ว่าพี่ดากลัวความสูงนะคะ ไม่ค่อยกล้าขึ้นเท่าไหร่วันนี้ขอลุยแล้วกันนะคะ วันนี้ขอลุยนะคะ ด้านหลังพี่ดานะคะ ก็นี่คือค่ะ นี่คือลอนดอนอายนะคะ นี่คือเดี๋ยวพี่ดาจะไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วซิว่าราคาเท่าไหร่แล้วเราจะขึ้นไปข้างบนเลยนะคะ ไปกับพี่ดาเลยนะคะ ตรงนู้นก็นู่นนะคะตรงนู้นก็โอ้โหวิวสวยๆนะบิ๊กแบนนะคะไอ้นั้นนะกำลังสร้างอยู่นะคะ เห็นไหมคะนะเห็นไหมยังไม่เสร็จนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดเสร็จแล้วคงจะสวยนะคะ เดี๋ยวเราไปด้วยกันเลยนะคะ คนก็มองพี่ดานะคะว่า ทำอะไรอะไรเงี้ย วันนี้อากาศก็หนาวๆนะคะ เย็นๆสบายเลยนะคะ เดี๋ยวพี่ดาจะเชิญกล้องให้ดูนะคะ นี่คือที่เราจะขึ้นไปข้างบนนี้นะคะ เพื่อนๆนะคะ ไปด้วยกันเลยนะคะ อันนี้นะคะเพื่อนๆนี่คือ ใหญ่โตมโหฬารมากเลยนะเพื่อนๆใครมานี่นะก็ต้องอยากจะมาที่ลอนดอนอายนะคะ อยากมาเช็คอิน อยากจะมาดูบรรยากาศนะคะ โอ้โหก็มีคิวอยู่นะคะ ตอนนี้คิวก็พอได้อยู่นะคะ เดี๋ยวพี่ดาว่าพี่ดาไปซื้อตั๋วดีกว่าว่าตั๋วราคาเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปด้วยกันเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ โอ้โห เป็นไงคะ วันนี้พี่ดาพามาลอนดอนเลยนะคะเพื่อนๆ เป็นไง โอ้โห ท้องฟ้าแจ่มใส โอ้โห ทำไงดีเนี่ย พี่ดากลัวความสูงด้วยนะคะ วันนี้ ยังไงก็ต้องลุยนะคะ ลุยไปด้วยกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะพี่ดาก็ได้มาแล้วนะคะ ตั๋วที่จะขึ้นลอนดอนอายนะคะ เดี๋ยวพี่ดาไปรอคิวเลยนะคะ เท่าไหร่คะเนี่ย 45 ปอนด์นะคะ 45 ปอนด์ก็ถ้าตีเป็นเงินไทยเรานะคะ ก็ประมาณ 2,000 บาทนั่นเองนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ เราไปกันเลยค่ะ คิวเยอะมากเลยนะคะ นี่นะคะคิวคนเยอะเลยนะคะ แต่พี่ดารอ VIP นะคะ รอเป็นบล็อกบล็อกบล็อกหนึ่งน่าจะได้ประมาณในนั้นนะคะ ในชิงช้าสวรรค์ประมาณ 20 คนนะคะ ตอนนี้พี่ดาก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะย่านพี่น้องย่านความสูงนั่นเองนะคะอุ้ยตื่นเต้นนะคะตื่นเต้น เดี๋ยวเราไปชมวิว เดี๋ยวไปดูบรรยากาศสวยๆด้วยกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ อันนี้พี่ดาก็อยู่บนเขาเรียกกระเช้านะคะ หรือว่าลอนดอนอายนั่นเองนะคะเพื่อนๆขึ้นมาแบบนิ่มนวลมากๆเลยนะคะ เหมือนกับไม่รู้เลยมันนิ่มนิ่มยิ่งกว่านั่งเครื่องบินอีกนะเพื่อนๆนะคะ โอ้โหดูสิก็ขึ้นไปขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะคะ ก็จะดูวิวเอาบรรยากาศสวยๆวิวสวยๆของเมืองลอนดอนทุกมุมมาให้ดูเลยนะคะว่าเราจะเห็นอะไรมากน้อยแค่ไหนตอนนี้พี่ดาก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆเพราะว่าย้านความสูงนะคะ แต่ว่าเราต้องเอาชนะความสูงนะคะเพื่อนๆนะคะ เราต้องเอาชนะความสูงนะคะโอเค เดี๋ยวพี่ดาจะ turn นะคะ turn ว่าดูวิวให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น แต่ว่ามันนิ่มนวลนะคะ มันนิ่มนวลมากๆเลยนะคะ มันไม่เหมือนชิงช้าสวรรค์บ้านเรานะคะ มันแข็งแรงมากๆเลยนะคะโอ้นะ
There's incredible sights to see on every side.
โอ้ สุดยอดค่ะ สุดยอด นี่นะคะเพื่อนๆยิ่งสูง ยิ่งหนาว ยิ่งเจอวิวสวยๆนะคะ นี่คือบรรยากาศนะคะ สูงสุดแล้วนะคะกำลังจะโค้งลงนะคะกำลังจะโค้งลงไปอีกฝั่งหนึ่งนั่นเองนะคะ ของลอนดอนนะคะ เห็นเรือ เห็นรถไฟ เห็นรถ เห็นคนเดินตัวนิดเดียวเท่ามดนะพี่น้องเอ้ยนะคะ สวยจริงๆเลยนะคะ คุ้มค่านะคะที่การเอามาให้ดูแล้วก็เสียตังค์นะคะ 2,000 ปอนด์นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ
There. Go there, there, there. So show home, show home, show home.
สวยไหมคะ สวยเนาะ อันนี้กำลังลง
There's incredible sights to see on every side, so look around and explore London's skyline.
มาแล้วนะคะ
But please keep a safe distance between you and other guests. If required, please ensure you are wearing a face covering at all times.
อันนั้นตึกสูงๆนั่นเห็นไหมคะ สูงๆนั่นนะ The Shard นะคะ ตึกที่สูงที่สุดของอังกฤษหรือว่าของยุโรปนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ นี่ก็คือ อันนั้นพี่ดาเคยขึ้นไปบนสูงสุดแล้วนะคะ เคยไปกิน cup of tea นะคะ แล้วก็ไปกินอาหารนะคะ สูงมากๆ แล้วก็ต้องจองคิวนะคะ เพราะว่าถ้าเดินเข้าไปนี่เขาก็ไม่ให้เข้าไปนะคะเพื่อนๆ ต้องจองคิวทุกอย่างนะคะที่อังกฤษนะคะ นี่ก็ เป็นไงคะเพื่อนๆ ทั้งวิว ทั้งสูง ทั้งวิวต่ำนะคะ ตอนนี้นะคะ ลอนดอนอายนะคะกำลังจะลงถึงพื้นแล้วนะคะ ประมาณ 5 นาทีนะคะ ใช้เวลาข้างบนประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ พี่ดาก็เดินรอบเลยนะคะ เดินรอบมุมนู้น มุมนี้ มุมนั้นนะคะ เพื่อที่จะเอาภาพสวยๆ แล้วก็บรรยากาศดีๆ มาฝากเพื่อนๆนะคะ พี่ดาเต็มอิ่มมากเลยค่ะ เงิน 2,000 ปอนด์ เอ้ย 2,000 บาทนะคะ หรือว่า 45 ปอนด์นะคะ ไม่เสียดายเลยค่ะ ดูวิวนานๆมาทีเนาะครั้งหนึ่งนะ เพราะว่าตอนแรกพี่ดากลัวความสูงนะคะ แต่ตอนนี้ไม่กลัวความสูงแล้ว เพราะว่ามันนิ่งมากเหมือนเราอยู่ที่บ้านนะคะ ค่อยๆลงมาแบบว่าโอ้โห สุดยอดอะไม่กลัวเลยค่ะ อันนี้ก็วิวด้านหลังนะคะ เห็นไหมคะ วิวด้านหลังแล้วก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปลอนดอนอายนะคะ มาเที่ยวลอนดอนอายแล้วก็ดูวิวขึ้นมานิดนึง หวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะชอบที่พี่ดาเอามาให้นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปเบาๆสั้นๆเฉพาะที่ลอนดอนอายนะคะ ดูซิว่าพี่ดาจะพาไปเที่ยวไหนต่อนะคะ next one นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกคนที่ติดตาม ฝากกด subscribe กดติดตามพี่ดาด้วยนะคะ love love ค่ะ บ๊ายบายค่ะ คลิปนี้บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายค่ะ
Please keep a safe distance between you and other guests.
ลงแล้วค่ะ
And if required, please ensure you are wearing a face covering and